สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงก็มาปีนเขาอีกจ้า ปีนเขาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง หม่องใดก็มีแต่เห็ดจ้า ชมดอกไม้ก่อนนี่สิค่ะสิกำลังสิขึ้นเขาไปนี่จ้า นี่จ้ามีแต่ป่าเห็ดค่ะพี่น้องนี่จ้า ไปจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดปีนเขาเก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้องจ้า ไปจ้า
ปาดพี่น้องปาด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 เห็นแล้วจ้าพี่น้องเห็นแล้ว ดอกแรกแหกหมานงามจ้าพี่น้องเบิ่งแน่งามงาม ว้ายยังแข็งแข็งอยู่เลยจ้าตึงเนื้อตึงเนื้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งแน่จ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของข่อยจ้า ในป่านี่เบิ่งแน่จ้าพี่น้องปาด ปาดทีโทปาดทีโทปาดทีไทย โผดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเบิ่งแน่จ้า งามหายงามหึ้นจ้า แข็งดีดีจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ ว้ายมางามแต่หาหนังยางเบิ่งอีกจ้าพี่น้อง อืม พุ่นน่ะจ้าจักมันเฮ็ดอีหยังเนาะแน่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ หมู่นี่ พุ่นน่ะเห็ดขอกเห็ดไข่เห็ดหน้าแลหน้าดำหน้าเขียวหน้าเหลืองอีหยังก็มีหมดเด้จ้าพี่น้องพุ่นน่ะเฒ่าๆก็มีพุ่นน่ะเห็ดคกเห็ดอีหยังก็ได้พุ่น หลายหลายเด้พี่น้องเห็ดแม่เห็ดเมืองนี้อีหยังมาหลายหายแท้จ้า มึงแน่พุ่นน่ะ จักแม่นเห็ดอีหยังแน่งอกเงยขึ้นมาอีหยังแน่สารพัดเพิ่งฟ้าเพิ่งดินขึ้นมาพุ่นจ้า พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้า หมู่นี่หมู่นี่เบิ่งแน่จ้าเฒ่าๆ เละแล้วก็มีได้จ้าขึ้นใหม่ก็มีจ้า พุ่นน่ะ แม่พุ่นน่ะเบิ่งแน่จ้าเพิ่งดินขึ้นมาพุ่นน่ะจักแม่นเห็ดอีหยังแน่อันนี้เห็ดโคกจ้า พุ่นน่ะพุ่นน่ะหมู่นี่หมู่นี่เห็ดโคกจ้า ว่ามันสิมีใบอันใบไม้อันอยู่ข้างบนอันเห็ดเนาะจ้ะเนาะมันเพิ่งฟ้าเพิ่งดินขึ้นมาพุ่นน่ะ อืมพี่น้องเบิ่งแน่จ้า ย่างเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะปาดเหลียวไปไสก็มีแต่เห็ดจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ อันนี้จะแม่นเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆนี่จ้าข่อยบ่สนใจดอกเห็ดอันหมู่นี่ ข่อยสิหาเอาแต่เห็ดเผิ้งมื้อนี่จ้าเห็ดรวมข่อยสิบ่เอาจ้าพี่น้อง มันหลายหลายมันเจ็บบ่หวาดบ่ไหวจ้าเห็ดรวมนั่นน่ะมันหลายโพดค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วจ้า ดอกที่สอง ดอกที่สองจ้าพี่น้อง นี่ดอกที่สาม ป๊าดโธ่ เฒ่าบ่นี่ เฒ่าบ่นี่ อันนี้ดอกที่สี่จ้าพี่น้อง ป๊าด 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 ดอกนี่แม่พี่น้อง โอ้ย ข่อยปาดแฮงบ่ได้ โอ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ดอกที่ห้าจ้า ป๊าด ดอกนี้ก็ได้ โอ้ย ดอกนี้นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว บ่เอาจ้าดอกนี้ เบิ่งก่อน เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ย่างเบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ ป๊าด อันนี้เละแล้วจ้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ดนี่เละแล้ว ป๊าด ปาด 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 มาหลายหายหลายเงินแต่หั่นน่ะ เห็ดป่านี่แหม ว้าย พู้นน่ะ พู้นน่ะ เทิงเละเทิงเน่า เฮ้ย พี่น้อง อ้าย บ่เอาดอกจ้า ดอกนี่มันคือสิไปบ้านเก่าแล้ว นี่ไหวบ่จ้านี่ ไหวบ่ ป๊าด พี่น้องข่อยสะออนเห็ดเมืองนี่จ้า เห็ดเมืองนี่มีแต่ดอกยักษ์ๆเด้จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย ข่อยละตื่นเต้น เห็นเห็ดยักษ์เห็ดใหญ่ จ้าพี่น้อง อื้อ ข่อยสิไงเอาดอกนี่ก่อน ข่อยบ่ได้เอาถุงมือมาเด้มื้อนี้ ข่อยลืมแม่จ้า ข่อยลืมถุงมือกับลืม ลืมมีด มาปาดตีน เก็บสดๆโลดเนาะจ้า เบิ่งแหน่ โอ้ย คืองามแต่ดอกนี่แหม เอ้ย กำลังพอดีเอาเลยจ้า เบิ่งดอกที่นี่ เบิ่งดอกนี่ก่อนบาดนี้ อยู่ป่าดอกไม้เด้จ้า ดอกไม้ป่ามันก็งามงามจ้า มันเป็นเนินเขาเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้องข่อยสิไงขึ้นให้เบิ่งจ้า พุ่นน่ะ ดอกนี่สิอยากไปบ้านเกษียณอายุแล้วไปจ้านี่ โอ้ สิเริ่มเกษียณอายุแล้วจ้า อืม แต่ก็แข็งแข็งดีอยู่เด้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิไปเอาอันนี้มันออกเนาะจ้ะเนาะ เอาร่วงผึ่งข้างล่างมันออกเนาะ พอได้อยู่จ้า จ้า ข่อยมาอันช่วงนี้ช่วงเห็ดเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ ข่อยสิเอาอยู่จ้าพี่น้อง บ่เอาก็บ่ได้ มันรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้ว มันเห็ดแก่แล้วก็ต้องเอาเนาะจ้ะเนาะ มันจะหมดแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกยักษ์ดอกโพดโพบักโม่บักแตงดอกนี่จ้า บักอื้อบักพร้าว ป๊าดติโธ่ เต็มจอข่อยเอาโลดจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ เห็ดอีหยังมาโพดมาโพแท้หั่นน่ะ ข่อยบ่เคยพ้อก็บ่เคยเห็น ป๊าด ข่อยกำก็บ่หุ่มหั่นน่ะจ้าพี่น้อง อุ๊ อุ๊ ปาด ไงก็บ่ขึ้นหั่นน่ะ แน่นบักคักเลยจ้า หนักก็หนักพุ้นน่ะ โอ้ โอ้ ปาด บักหลายโลหนึ่งจ้าพี่น้อง ปาดจิโธ่ พี่น้องจ๋า ว้าย ข่อยยกมือเดียวจนว่าเอ็นมือข่อยขึ้นแล้วจ้าพุ้นน่ะ โอ้โอ้ย หนักหนักหนักหายหนักเงิน แม่เสียดายแต่เราเฒ่าแล้วเนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่คือบ่มาซอยข่อย โอ้ยน้อง ดอกโพดดอกโพจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ข่อยหนักข่อยเกะหนักมือข่อย เฮ้ย พุ่นกะตาข่อย พ่อใหญ่ก็บ่มาซอยข่อยเด้จ้า เฮ้ย เบิ่งดอกนี่กันนะจ้าบัดที่นี่ ว้าย นิ่มแล้วจ้าดอกนี่ อ่ะ เจ้าอยู่นี่ล่ะจ้า ข่อยบ่เอาเจ้าดอกสนะ เจ้านิ่มแล้ว เฮ้ย เนาะ สิเอากระตามาเก็บใส่บาดที่นี่ บ่ได้ปาดตีนเด้อจ้าพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ลืมเอามีดกับถุงมือมาจ้า ป้านี่ ฟ้าวหลายจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกนี่งามกว่าหมู่จ้า อย่าว่าเพิ่นเฒ่าเด้อ เพิ่นบ่ทันเฒ่าเด้อจ้า ยังแข็งๆอยู่จ้าพี่น้อง ว้าย ข่อยพ้อเห็ดอีหยังมาโพดมาโพแท้ ดอกนี่กำลังอ้อๆ อืม งามกว่าหมู่จ้าดอกนี่ โอ้ย อันดอกนี้ก็สิเอาไปเอาอันร่วงเขาออกจ้า เอาร่วงผึ้งข้างล่างออกได้อยู่จ้า มันแข็งดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถึงเฒ่าก็แต่ว่าก็แข็งเนาะจ้า ใส่ได้อยู่จ้า เฒ่าๆแข็งๆก็โอเคจ้า นี่นี่จ้า ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดไปนี่จ้าพี่น้อง มีดก็บ่มีปาดตีนเด้ โอ้ย ใส่กระตาบ่ได้จ้าพี่น้อง มันใหญ่กว่ากระตาค่ะ มึงเนี่ย ใส่กระตาบ่หลมเลยพี่น้อง โอ้ย จ้า สิได้แบกไป สิได้หามไปจ้า ว้าย ดอกนี้บ่ไหวแล้วจ้าพี่น้อง อายุนี่ละเจ้า ปีหน้าค่อยพ้อกันเนาะจ้า นี่ก็มาพ้อเห็ดไข่มุกจ้าพี่น้อง นั่นจ้า ดอกกำลังงามๆพอดีเลยจ้าพี่น้อง นี่ นี่ดอกที่สองจ้า เห็ดไข่มุกเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดไข่มุกเมืองนี่มันสิเป็นดอกสีนี่เด้อจ้า นี่ได้สองดอกกำลังอ้อๆงามๆจ้า เอาอยู่จ้านี่ อืม ผุ่นดอกนั่นเฒ่าแล้ว บ่เอาจ้า เฮ้ย เห็ดอีหยังมาหลายให้แต่จ้า เมืองนี่แหม เมืองเห็ดคัก เมืองเห็ดแน่จ้า พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำเหงาไม้พุ้นแหม พุ้นน่ะ น้ำเดินหมู่นั่น จักแม่นเห็ดอีหยังแน่จ้า เฮ้ย เก็บใส่กระตาก็บ่ได้นั่นเด้อจ้า มันดอกใหญ่โพดเนาะ อ่ะ เบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง หมู่นี่มาเบิ่งกอนี่จ้า เบิ่งแหน่ ป๊าด พุ้นน่ะ มีแต่รุ่นเกษียณอายุค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า อืม โอ้ย ยังแข็งๆอยู่ตัวล่ะ เอาเอาบ่แม่นสิได้อยู่บ่จ้าพี่น้อง เบิ่งกันน่ะ ไงขึ้นเบิ่งจ้า ไงขึ้นเบิ่งซะก่อน โอ้ แข็งๆดีๆอยู่จ้าพี่น้อง ไหวอยู่บ่จ้านี่ไหวบ่ไหวบ่ โอ้ แข็งอยู่เด้จ้า รูปทรงเหมือนเฒ่าแต่ว่าก็แข็งดีอยู่ สีงามจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ สีรวงผึ้งเขางามงามจ้า นั่น เห็นบ่จ้า แข็งแข็งดีอยู่เลยจ้า เดี๋ยวข้อยสิไปเอารวงผึ้งออกเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาแต่แกนข้างในกับขาเนาะจ้า ยังแข็งแข็งดีๆอยู่ หมู่นี่ก็บ่เอาพุ่นน่ะ เบิ่งมีแต่เห็ดเด้จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า อิหยังมาโพดมาโพดแท้จ้า โอ้ย พี่น้องข้อยละสะออนเห็ดเมืองนี่จ้า เบิ่งแหน่ อืม นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใส่กระตาได้เต็มตาล้นตาแล้วก็ดอกนี่มันใส่บ่ได้เนาะจ้า มันโพดมันโพ นี่ขาแข็งๆอยู่เด้จ้าพี่น้องนี่ขาเพิ่นแข็งๆอยู่นี่นี่ ได้อยู่จ้าพี่น้องก็สิไปเอาขาเพิ่นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เอารวงผึ้งออกทิ่มเนาะจ้า ปาดตีนออกไปทำสะอาด ขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดยายนงก็สิบ่สะอาดปานใดบ่ได้เอามีดมาปาดตีนเนาะจ้าเนาะ อืม ไปจ้า
โอ้